สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บและรายการนพเก้าสะพานบุญ ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดป่าเวฬุวันตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะคะค่ะวันนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดป่าเวฬุวันนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางวัดป่าเวฬุวันนะคะ ก็กำลังก่อสร้างอาคารนะคะ หรือว่าศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ และสิ่งต่างๆ ภายในวัดก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ใครที่มีจิตศรัทธานะคะ ในพระพุทธศาสนาอยากจะร่วมสร้างศาลานะคะ และสิ่งต่างๆ ภายในวัดป่าเวฬุวันนะคะ ติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์พระอาจารย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือใครอยากจะร่วมบุญก็โอนผ่านทางหมายเลขบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่หน้าจอของวัดป่าเวฬุวันนะคะ ติดต่อได้นะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ มาร่วมสร้างศาลาหลังนี้ให้แล้วเสร็จนะคะ ซึ่งก็ก่อสร้างมานานมากหลายปีแล้ว ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้เรียกร้องปัจจัยอะไรนะคะ ซึ่งท่านก็อยากให้สาธุชนเนี่ยมาร่วมสร้างกันเองตามกำลังศรัทธาที่ทุกๆ คนนะคะ จะมีศรัทธามาร่วมกันนะคะเชิญสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2507 นะคะ ที่วัดป่าเวฬุวันจะมีงานทอดกฐินสามัคคี ก็ขอเชิญท่านใครจะมีโรงทานนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ ที่วัดป่าเวฬุวันนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดป่าเวฬุวันนี้ก็สวยงามนะคะ แล้วก็สงบร่มเย็นเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีเจริญธรรมกับเพื่อนสาธมิกและสหายธรรมและบรรดาญาติโยม บัดนี้ได้ วัดป่าเวฬุวัน กำลังจัดสร้าง สถานลานธรรมก็คือศาลาปฏิบัติธรรมของณวัดป่าเวฬุวัน ก็ยังขาดจตุปัจจัยก็เรียนเชิญเจริญญาติโยม ถ้า อยากจะร่วมสมทบ อันนี้ศาลานี้ไม่ได้จ้างคนงานแต่มีพระธรรม พระจะร่วมกันออกแรง ช่วยกันสร้าง เพราะมีประสบการณ์เรื่องการก่อสร้างกันอยู่พระ เพื่อนสาธมิกและสหายธรรมก็จะจับมือกันร่วมกันทำ นะเดี๋ยวจะส่งภาพไปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าการทำของพระภิกษุสงฆ์ ก็ น่าทึ่ง <laughs> เจริญพร
สุขสวัสดีญาติธรรม และ เพื่อนสาธมิกทุกรูปทุกท่านขอความเจริญในธรรมจงมาเกิดขึ้นมีแก่บรรดาเพื่อนสาธมิกและสหายธรรมแก่บรรดาญาติโยม อาตมาภาพพระมนัสญาณสิทโธ ซึ่ง ได้อยู่จำพรรษาณวัดป่าเวฬุวันตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว เลขที่วัด157หมู่1ตำบลไทยสามัคคีบ้านคลองกระทิง เนื่องจากทางวัด เพิ่ง จะเริ่ม บูรณะปฏิสังขรณ์แรกเริ่มเดิมทีเลยเป็นป่าไผ่ตอนนี้ป่าไผ่ได้ยุบลงไปแล้วก็เลยเริ่มโครงการปลูกป่าใหม่ ก็ขอ เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสะดวกว่างก็มาวันที่10 ตุลา มาปลูกป่ากัน นะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาส วันออกพรรษาเฉลิมพระชนมายุ ของในหลวงของเรา นะแล้วก็ฝากเรื่องงานกฐิน วันเสาร์ ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ก็ณวัดป่าเวฬุวันก็เป็นกฐินสามัคคีจากญาติโยมหลายๆฝ่ายที่มาร่วมกันสมทบณสถานที่นี้นะรายได้ที่จะได้จากกฐินของเราก็ไม่คิดว่าจะได้จำนวนสักเท่าไหร่แต่ทางวัดมีการจัดสร้างศาลาหลังใหญ่ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพร อำนวยอวยชัยให้ญาติโยม ที่ร่วมกันสมทบกัน ในการบริจาคทานในครั้งนี้ก็ขออำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้ญาติธรรมให้สหายธรรมทุกรูปทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมอันดีงามแล้วนั้นไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญขอเจริญธรรมขอเจริญพร สาธุ